ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่สามร้อยยี่สิบห้าชินมูมองไปยังทิศทางเสียงและเห็นชายร่างสูงกำยำที่กำลังพาดเสื้อของเขาไว้ที่บ่าเขาดูเกียจค้านเล็กน้อยเสื้อบนตัวเขาก็ดูหลวมปล่อยตัวไปหน่อย เขาเผยกลิ่นอายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่แท้ก็เป็นกษัตริย์มนุษย์ชีคัง ข้ากำลังปฏิบัติหน้าที่กษัตริย์มนุษย์ฉินได้ใช้เวทมนต์แดนใต้พิภพ เพื่อชิงตัวผู้คนกลับไปแม้แต่ท้าวยมราชยังต้องแตกตื่น หัวใจของภูตผีทั้งหลายแห่งยมโลกหวั่นไหวไม่มั่นคงกลัวว่าจะถูกเรียกขานไปยังแดนใต้พิภพและจมดิ่งลงไปที่นั่นตราบชั่วนิรันดร์เพราะอย่างนี้ท้าวยมราชจึงหมายจะลงโทษเขา ข้าไม่ใช่ต้นเหตุ กษัตริย์มนุษย์ฉีคังนั้นจับเสื้อนอกและเอ่ยว่าข้ารู้ว่าเจ้าทำตามหน้าที่ ข้าจะไม่สร้างความลำบากใจแก่เจ้า ข้าเพียงแต่จะมาเอาตัวกษัตริย์มนุษย์ฉินไปเท่านั้นส่วนเจ้าแค่ไปบอกท้าวยมราชสักหน่อยก็พอเทพสื่อฉิวนั้นส่ายหัว นั่นคงไม่ได้ท้าวยมราชยังคงต้องการลงโทษเขาด้วยตัวเองในภายหลัง ข้ายอมไม่อาจปล่อยให้เจ้าเอาตัวเขาไปได้ในตอนนั้นเองเสียงเฒ่าชราก็ดัง สื่อฉิว ข้าได้ยินว่าศิษย์เหลนของข้าถูกเจ้าจับตัวมาใช่ไหม เทพสื่อฉิวใบหน้าก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาเห็นผู้เฒ่าผมขาวเดินเข้ามา นั่นไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากอาจารย์ของกษัตริย์มนุษย์ฉีคัง เขารีบอธิบาย ที่แท้ก็เป็นกษัตริย์มนุษย์อีซ่าน เรื่องของกษัตริย์มนุษย์ฉินนั้นข้าไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ ในเมื่อเป็นท้าวยมราชต้องการลงโทษเขาจากการก่อความวุ่นวายในยมโลกข้าไม่อาจทำอะไรได้ กษัตริย์มนุษย์อีซ่านโปรดอย่าโทษข้าข้าไม่เห็นว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตอะไร ผู้เฒ่าผมขาวมีร่างเตี้ยเล็กและเขาที่ขาวเสียงของเขาดังเหมือนระฆัง ข้ารู้ว่าเจ้าตัดสินใจเองไม่ได้ ข้าก็จะไม่ให้เจ้าตัดสินใจเดี๋ยวข้าเป็นคนตัดสินใจเอง ข้าจะนำตัวกษัตริย์มนุษย์ฉินไปเจ้าทำไม่ได้นะเทพสื่อฉิวนั้นกระวนกระวาย ท้าวยมราชต้องการลงโทษเขาด้วยตัวเองกษัตริย์มนุษย์อีซ่านข้าตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้ สื่อฉิวข้าได้ยินว่าศิษย์หรือของข้าถูกเจ้าจับตัวมาใช่ไหมอีกเสียงก็ดังเทพสื่อฉิวก็อดไม่ได้จะล่ำร้องด้วยความช่วยเหลือในใจ เขาเห็นหญิงสาวในชุดสีน้ำเงินถือตะกร้าไม้สานเดินเข้ามา ที่แท้เป็นกษัตริย์มนุษย์หลันโผเกี่ยวกับเรื่องนี้ สื่อชิวข้าได้ยินว่าศิษย์หลานของศิษย์เหลนของข้าถูกเจ้าจับตัวมาใช่ไหมสื่อชิวข้าได้ยินว่าศิษย์เหลนสื่อชิว ผู้คนเข้ามาล้อมรอบรอบตัวเทพสื่อชิวมากขึ้นทุกที เขาแทบจะระเบิดเสียงดังๆเขาคิดในใจ นี่ ข้าไปตอแยลังแตนเข้าหรือ กษัตริย์แห่งโถงกษัตริย์มนุษย์ล้วนแต่เป็นฝูงแตนใช่หรือไม่ ปกติแล้วเจ้าไม่ค่อยเห็นพวกเขาโผล่หัวออกมาหรอก แต่เมื่อไรที่เจ้าตอแยสักคนหนึ่ง ทั้งหลังก็จะบินออกมาพร้อมกันหมด เขารู้สึกว่าเขาไม่อาจตอแยผู้คนเหล่านี้ได้ เมื่อกษัตริย์มนุษย์ที่น่าตายเหล่านี้โผล่ออกมาทั้งหมด ทุกท่าน พวกท่านล้วนแต่เป็นตัวตนที่เลื่องชื่อลือชา แล้วไฉนต้องมาบีบบังคับข้าด้วยล่ะ อย่ามาหาเรื่องวุ่นวายให้ข้าเลย ข้าสามารถส่งตัวกษัตริย์มนุษย์ฉินให้พวกเจ้าก่อนได้ แต่เขาไม่อาจออกไปจากยมโลก ข้าต้องส่งตัวเขาให้กับท้าวยมราช ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง พวกเราไม่หาเรื่องใส่หัวเจ้าแน่นอน ทุกคนกล่าวขึ้นพร้อมกัน ฉินมู่มองไปโดยรอบด้วยอาการเหม่อลอย เทพสื่อฉิว ท่านบอกว่าข้ามีคนหนุนหลัง ใช่แล้ว สื่อฉิวพยายามเนี่ยเบียดออกมาจากฝูงชน พวกกษัตริย์มนุษย์แห่งโถงกษัตริย์มนุษย์ล้วนแต่เป็นนักเลงหัวไม้ และคนคุมถิ่น และพวกเขาก็คือกลุ่มอิทธิพลในยมโลกที่ไม่อาจตอแยได้ จิ้มเข้าไปทีหนึ่ง ต่อแตนทั้งหลังก็จะบินกูกันออกมา แล้วข้าจะมาตามตัวเจ้าใหม่ทีหลัง เขาเบียดออกมาจากกลุ่มคนและโบยบินจากไป ฉินมู่มองไปยังเหล่ากษัตริย์มนุษย์ในบริเวณโดยรอบ แล้วก็งง ทุกๆคนก็ยิ้มขณะสำรวจตรวจตาเขา ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นมีทั้งหญิงและชาย เยาว์และชรา สูงและเตี้ย อ้วนและผอม หล่อสวยและหน้าเถื่อน สุภาพและแข็งแกร่ง และยังมีคนที่ดูอ่อนแออีกด้วย ฉินมู่มองไปยังกลุ่มคนแต่ไม่พบผู้ใหญ่บ้าน เขาก็เลยคารวะและเอ่ยขึ้นว่า ผู้น้อย มีนามว่าฉินมู่ กษัตริย์มนุษย์รุ่นปัจจุบันขอน้อมพบอาจารย์ปู่ อาจารย์ทวด อาจารย์เทียด อาจารย์ปู่เทียด ไม่ต้องมากพิธีรีตองขนาดนั้น ผู้คนออกกันเข้ามาล้อมเขาโครงกระดูกเล็กๆตนนี้ เอาไว้ตรงกลาง ทำให้กระดูกเขาสั่นกอกแกกจนแทบจะร่วงลงมา พวกเขารวมตัวรอบๆ และพาเขาตรงไปยังใจกลางเมือง ยากนักจะมีคนเป็นๆมาเยี่ยมพวกเรา มาฉลองกันให้คึกคืนสักหน่อยดีกว่า เจ้าไม่ได้เผากระดาษเงินกระดาษทองมาให้พวกเราเลย หากว่าไม่เพราะเจ้าผีน้อยแซ่ซูตายลงมาที่ยมโลก พวกเราก็นึกว่าโถงกษัตริย์มนุษย์คงขาดผู้สืบทอดไปแล้ว ทำไมเจ้าไม่ช่วยกวาดหลุมศพให้พวกเรา หากว่าเจ้าไป พวกเราก็คงรู้ว่ามีผู้สืบทอด พวกเราถึงกับทิ้งสมบัติเอาไว้ให้เจ้าในโถงกษัตริย์มนุษย์ มีคนถามคำถามมากเกินไป ฉินมู่จึงได้แต่ตอบไปตามสัตย์ จนถึงบัดนี้ข้าก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนโถงกษัตริย์มนุษย์เลย ผู้ใหญ่บ้านเองก็ไม่บอกข้าว่ามันอยู่ที่ไหน กษัตริย์มนุษย์ฉีคังก็เดือดดาล ไอ้ผีน้อยแซ่ซูมันทำงานภาษาอะไรของมัน ถึงกับยังไม่พาเจ้าไปโถงกษัตริย์มนุษย์ เจ้าลูกเต่านี่ เมื่อมันกลับมาข้าจะสั่งสอนมันแน่นอน กษัตริย์มนุษย์อีซานนั้นก็เตะก้นกษัตริย์มนุษย์ฉีคังและเป่าหนวดตัวเองก่อนถลึงตาเจ้าสอนศิษย์อย่างไรของเจ้าใช้วิธีทุบตีศิษย์จะสั่งสอนศิษย์ดีๆออกมาได้อย่างไร เพราะว่าการสั่งสอนของคนอย่างเจ้ากษัตริย์มนุษย์ฉินเลยไม่ได้ไปกวาดหลุมศพให้พวกข้าหลังจากเขาเตะกษัตริย์มนุษย์อีซาน หัวของเขาก็ถูกกษัตริย์มนุษย์หลันโผต่อยเข้าไปจังหนับและเขาก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บกษัตริย์มนุษย์หลันโผเอ่ยว่าอีซานข้าสอนเจ้าแบบนี้หรือเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงมีหน้ามาพูดใส่ฉีคังว่าเจ้าสอนศิษย์อย่างไรของเจ้า ลันโผเด็กสาวหัวรุนแรง ทำข้าอับอายขายหน้าไปหมด คงเซียนเจ้ากล้าดีอย่างไรมาทุบตีศิษย์หลานของข้าเจ้าสำราญชีวิตแล้วใช่หรือไม่พวกผู้เฒ่าเหล่านี้เริ่มต่อสู้กันในเมืองและพวกเขาชุลมุนกันจนแยกไม่ออกชินมูพบประเด็นประหลาดในเรื่องนี้ กษัตริย์มนุษย์ในอดีตจะช่วยศิษย์หลานของพวกเขารุมสกรรมลูกศิษย์ของตัวเอง ดูเหมือนศิษย์ทุกๆคนไม่ค่อยเป็นมิตรกับอาจารย์ของตัวเองเท่าไหร่นักแต่ถึงอย่างไรกำลังฝีมือของกษัตริย์มนุษย์ในอดีตเหล่านี้นับว่าน่าแตกตื่น โดยข้อเท็จจริงแล้วพวกเขาทุกคนคือตัวตนที่ได้ฝึกปรือถึงเขตขั้นมัคคาเต่าก็นั้น ก็น่าแปลกอีกก็คือแต่ละคนนั้นล้วนแต่มีความเชี่ยวชาญเป็นของตัวเองกำลังฝีมือของศิษย์และอาจารย์แต่ละคู่นั้นล้วนชำนาญในทางด้านต่างๆกษัตริย์มนุษย์ฉีคังเป็นอาจารย์ของผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านชำนาญที่สุดในเชิงกระบี่ เขาเป็นที่รู้จักกันในนามกระบี่เทวะ กระนั้นกษัตริย์มนุษย์ฉีคังกับเชี่ยวชาญในวิชาหมัดและมุทาพวกเขาทั้งแข็งแกร่งและใหญ่โตวิชามุทาของเขายิ่งน่าสะพรึงกลัวกว่าวิชาหมัดแห่งวัดใหญ่ฟ้าคำรามเสียอีกกระนั้นอาจารย์เขาซึ่งก็คือกษัตริย์มนุษย์อีซานผู้เชี่ยวชาญทักษะเทวะ อาจารย์ของเขากษัตริย์มนุษย์หลันโผเชี่ยวชาญด้านอาวุธวิญญาณ และสำหรับกษัตริย์มนุษย์คงเซียนเขานั้นเชี่ยวชาญด้านทักษะเทวะเวทมนต์ถ้อยคำดูเหมือนว่าแต่ละคน เกลียดขี้หน้าอาจารย์ตัวเองเป็นอย่างยิ่งและได้สาบานจะไม่ดำเนินตามมรรคาอาจารย์ดึงดันจะบุกเบิกหนทางตัวเอง ชินมู่ก็กระพริบตาปิบๆมองไปโดยรอบกษัตริย์มนุษย์ที่กำลังต่อยตีกันว้าวุ่นนั้นได้ถล่มถนนพังเป็นแถบในชั่วไม่กี่อึดใจมีก็แต่โถงวังและบ้านเรือนมากมายถูกทำลายราบพวกเขาถึงจะหยุดสู้กัน เทพและมารในเมืองหุบปากเงียบด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าส่งเสียงสักแอะพวกเขาล้วนแต่หยุดทำธุระของตัวเองและมองเข้าไป โถงวังของพวกเขาจำนวนหนึ่งถูกทำลายแต่พวกเขาไม่พูดสักนิดพวกเขาได้แต่คร่ำครวญอยู่ในใจขณะผีน้อยจำนวนมากมายก้าวเข้ามาช่วยพวกเขาซ่อมแซมโถงอาคาร เทพสื่อชิวบอกว่าโถงกษัตริย์มนุษย์ของพวกเรานั้นเป็นกลุ่มอิทธิพลในยมโลกดูเหมือนว่าเขาจะพูดถูกชินมู่คิดในใจ อดีตกษัตริย์มนุษย์เหล่านี้ทุบทำลายไปสองสามหัวมุมถนนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับพวกเขาผู้ใหญ่บ้านคงใช้ชีวิตอย่างสุขีที่นี่แน่นอน ไปที่ไหนก็ไม่มีใครกล้าหือเขาอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลแห่งยมโลกว่าแต่เขาหายหัวไปไหนกันใบหน้ากษัตริย์มนุษย์ฉีคังนั้นก็ฟกช้ำไปด้วยหมัดเขาคลานออกมาจากข้างใต้เท้าของกษัตริย์มนุษย์อีซ่าน เจ้าจะต้องไปโถงกษัตริย์มนุษย์ให้ได้นะ อดีตกษัตริย์มนุษย์ทุกคนได้ทิ้งสุดยอดวิชาของตัวเองเอาไว้ที่นั่น หวังว่าใครบางคนในรุ่นต่อๆไปจะสามารถทลายเขตขั้นในมรรคาของเขาต่อได้ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้ายังต้องไปกวาดหลุมศพและทุกๆปีใหม่กับเทศกาลอื่นเจ้าต้องเผาข้าวของเซ่นไหว้ให้กับพวกเราด้วยนะอีซ่านก็หัวเราะในคอเจ้าจะเผาศัตรูมาให้พวกเราสักหลายๆคนก็ได้จะได้เอาไว้เล่นสนุกยมโลกนี้ดีทุกอย่างยกเว้นก็แต่ ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นสนุกตอนนี้พวกเรามาถึงหน้าโถงศักดิ์สิทธิ์ ห้าหยางของบรรพชนแรกดังนั้นไปที่นั่นกันเถิดบรรพชนแรกหรือ ฉินมู่จิตใจก็สั่นสะท้านบรรพชนคนแรกนั้นคือกษัตริย์มนุษย์รุ่นแรกเทพเที่ยงแท้ผู้ได้เปิดต้นสายมรดกยุทธแห่งโถงกษัตริย์มนุษย์เขามีกำลังฝีมือเลิศล้ำไม่ธรรมดาและฉินมู่ ก็อยากที่จะพบกับยอดคนในอดีตผู้นี้เป็นอย่างยิ่ง เขาได้เห็นรูปสลักหินของกษัตริย์มนุษย์รุ่นที่หนึ่งในนครหยกน้อยและผู้สันโดษชิงโหยกล่าวว่าบรรพชนคนแรกของกษัตริย์มนุษย์ได้กลายเป็นรูปสลักหินเพราะความสิ้นหวังที่ท่วมท้นหลังจากนั้น ฉินมู่ก็ไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้พบเขาบรรพชนแรกได้ออกจากยมโลกไปสักพักหนึ่งแล้วเขากล่าวว่าเขาจะไปจัดการธุระบางอย่างที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ของเจ้าไปตามหาเขาและเขายังคงไม่กลับมา อาจารย์ของเจ้านั้นแปลกเสียจริงเขาดูเหมือนว่าจะยังไม่หยุดหายใจไปโดยสิ้นเชิง เขาจึงสามารถเดินออกจากยมโลกได้ ในทางกลับกัน พวกเราสิ้นลมหายใจไปโดยสิ้นเชิงแล้วทุกคนก็กูกันเข้ามาและทำให้สัตว์พิสดารตัวใหญ่ยักษ์สองตัวที่พิทักษ์หน้าโถงศักดิ์สิทธิ์ห้าอย่างต้องกระโดดหยงด้วยความตกใจ สัตว์พิสดารเป็นปักษาหน้าคน กษัตริย์มนุษย์ทั้งหลายพวกท่านมาที่บ้านนายผู้เฒ่าเพื่อหาของกินอีกแล้วหรือ ของที่นี่ถูกพวกท่านกินไปจนแทบจะเกลี้ยงเล้าแล้วทำไมพวกท่านไม่ไปบ้านของบรรพชนสองแทนล่ะหุบปากไปเลยกษัตริย์มนุษย์เฒ่าทั้งหลายตะโกนขึ้นบ้านของบรรพชนสองก็ถูกกินจนเกลี้ยงเกาแล้วเช่นกัน กับบ้านของบรรพชนสามท่ามกลางเรากษัตริย์มนุษย์ก็มีแต่บ้านของเจ้าเนี่ยแหละที่ยังพอมีของเหลืออยู่บ้าง ปักษาหน้าคนก็รีบหุบปากทำเป็นมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นปล่อยให้พวกเขาบุกเข้าไปฉินมู่ให้กิเรนมังกร และขีบรออยู่ข้างนอกรออยู่ที่นี่ข้าจะเข้าไปสนทนากับบรรพบุรุษ กิเรนมังกรทำตามที่เขาบอกเพ่งพินิจสัตว์ยักษ์ทั้งสอง พวกเจ้าเคยเห็นปรมาจารย์ลัทธิมารฟ้าหรือไม่ เขาดูเหมือนเด็กหนุ่มและหล่อเหลาเป็นอย่างยิ่งปักษาหน้าคนพูดจาง่ายกว่าปรมาจารย์ลัทธินักบุญสวรรค์น่ะหรือเจ้าควรไปที่รังของลัทธินักบุญสวรรค์ เจ้าลัทธิในอดีตทั้งหลายพักอยู่ที่นั่น แต่พวกเขาส่วนมากดูชั่วช้าและดุร้ายพวกเขาไม่อาจตอแยได้กิเรนมังกรก็ดีใจเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาถามว่าขอเรียนถาม ให้พี่ชายท่านนี้ชี้ทางให้ข้าทีในโถงห้าอย่างฉินมู่อดไม่ได้จะถอนหายใจ อย่างสะทกสะท้อนกษัตริย์มนุษย์ทั้งหลายเหมือนกับฝูงโจรที่เข้าไปในหมู่บ้านไม่เกรงใจเจ้าของบ้านแม้แต่น้อย ขนาดว่าพวกเขายังไม่ทันจะนั่งกษัตริย์มนุษย์หลานโผก็เรียกผีน้อยจำนวนหนึ่งสั่งพวกเขา กษัตริย์มนุษย์ฉินจากโรคแห่งคนเป็นอยู่ที่นี่แล้ว รีบไปเตรียมอาหารดีๆมารับเขาซะ หนึ่งในผีน้อยหน้าเขียวรวบรวมความกล้านายผู้เฒ่าคนเป็นๆไม่สามารถทานอาหารของยมโลกได้ดูสิกษัตริย์มนุษย์ฉินเป็นโครงกระดูกที่ไม่มีเลือดและเนื้อและเครื่องในเขากินไม่ได้หรอกพูดมากจังแน่อยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่คนที่จะกินแต่เป็นพวกเราที่อยู่ที่นี่จะกินข้าเป็นศิษย์ของบรรพชนรุ่นแรกและข้าจะกินอาหารที่นี่ไม่ได้งั้นหรือรีบไปจัดเตรียมมาเร็วๆผีน้อยหน้าเขียวที่มีเขี้ยวจำนวนมากก็วิ่งผ่านไปหมดเพื่อจัดเตรียมอาหาร ฉินมู่ก็มองสำรวจพวกเขาและชงน พวกนี้ดูคล้ายคลึงกับเทพภูตผีในท้องพระโรงราชาฉินสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มาจากโลกของคนเป็น หรือว่าพวกเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากแดนใต้พิภพช่วงหลายปีมานี้ไม่มีใครส่งของเซ่นไหว้มาให้พวกเราเลยพวกเราก็เลยหิวโหยจนแทบจะกลายเป็นเปรตกันอยู่แล้ว ตั้งเก้าอี้ บรรพชนสองใช้วิชามุทาเขาทันใดนั้น ก็มีดอกบัวเบ่งบานขึ้นมาในโถงศักดิ์สิทธิ์ห้าอย่างพวกมันสูงขึ้นและสูงขึ้นยกร่างพวกเขาขึ้นไปผีน้อยมากมายทำอาหารเสร็จก็แบกพวกมันมาอดีตกษัตริย์มนุษย์ทั้งหลาย ก็ไม่มัวรักษาท่าทีและกินดื่มอย่างตะกาตะกามกวาดทุกอย่างจนเรียบถึงจะค่อยพอใจสบายท้อง ฉินมู่มองไปยังภาพที่เห็นด้วยดวงตาเบิกกว้างอดีตกษัตริย์มนุษย์เหล่านี้เหมือนกับอดอาหารมาเป็นร้อยร้อยปีไหนเลยจะมีความโออาจพยองหลงเหลืออยู่อาหารตรงหน้าเขาไม่ถูกแตะต้องเพราะว่าเขาเป็นแค่โครงกระดูกไม่อาจกินได้ หากกษัตริย์มนุษย์ฉินไม่ลงมาข้าก็คงไม่ได้กินอาหารเต็มมืออาจารย์ของเจ้าคงชังข้ามากดังนั้นเขาจึงไม่ไปปัดกวาดสุสานทำให้ข้าต้องอดอาหารมาหลายร้อยปีกษัตริย์มนุษย์ฉีขังก็ถอนหายใจมองฉินมู่ผีน้อยแซ่ซู ชมเจ้าจนเลิศเลยรอยไปถึงสวรรค์บอกว่าศิษย์เขาบรรเจิดมีอนาคตไกลยิ่งกว่าศิษย์ของข้ามาดูสิว่าศิษย์ของเขาดีกว่าศิษย์ของข้าจริงหรือเปล่า ฉินมู่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ ไม่ใช่ว่าศิษย์ของอาจารย์ปู่ฉีคังก็คือผู้ใหญ่บ้านหรอกหรือกษัตริย์มนุษย์คนอื่นก็ตื่นเต้น กติกาเดิมมาสู้กันก่อน ฉินมู่ก็ลุกและโค้งคารวะ อาจารย์ปู่บรรพชน ข้าอยู่เพียงขั้นเจ็ดดาวข้าคิดว่าพวกเราล้มเลิกเรื่องการต่อสู้ดีหรือไม่ ฉีคังก็ยิ้มไม่ต้องห่วงพวกเราไม่รังแกเจ้าหรอกแน่นอนว่าพวกเราจะต่อสู้กับเจ้าในวรยุทธ์ขั้นเดียวกันพวกเรา ก็จะไม่ทำให้เจ้าบาดเจ็บด้วยในเมืองพวกเราเพียงแต่อยากเห็นการฝึกปือของเจ้าชี้แนะวิชาฝีมือเท่านั้นสีหน้าฉินมู่ก็ดูจะลำบากใจถ้าอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องประลองกันหรอกข้าไม่อยากรังแกอาจารย์ปู่และบรรพชนทั้งหลาย ทำให้พวกท่านบาดเจ็บคงจะไม่ดีแน่พูดกันตามตรงแล้ววิชาฝึกปือทักษะเทวะพวกท่านล้าหลังตกยุคไปเกือบทั้งหมด รอบข้างก็เงียบ ข้าพลันรู้สึกอยากอัดไอ้ผีน้อยนี้ให้น่วมแล้วล่ะ กษัตริย์มนุษย์ฉีคังนั้นก็พึมพำเอ่ยขึ้นมา